มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉัน ธนาพรวางหาค่ะ ประกาศแล้วค่ะ กยศ.เผยอนุมัติกู้ยืมเงินปี 1/2568 ครบถ้วนแล้วค่ะ โดยขอให้นักเรียนนักศึกษาและสถาบันค่ะ เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้จากที่กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ.แจ้งความคืบหน้าการดำเนินงานประจำปีศึกษา 1/2568 ว่าขณะนี้ค่ะได้อนุมัติการกู้ยืมให้แก่ผู้กู้รายเก่าที่เปลี่ยนระดับการศึกษาและผู้กู้ยืมรายใหม่ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วดร.ธนันวันวงศ์ขจรกิติผู้จัดการกองทุนเปิดเผยว่าหลังจากกระบวนการอนุมัติคำขอกู้ยืมเสร็จสิ้นขอให้นักเรียนและนักศึกษาที่ได้รับสิทธิ์เร่งจัดทำสัญญากู้ยืมเงินและแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมให้เรียบร้อยภายในเวลาที่กำหนดของสถานศึกษาแต่ละแห่งค่ะจากนั้นสถานศึกษาต้องดำเนินการแนบไฟล์สัญญาและแบบยืนยันการเบิกเงินเข้าสู่ระบบ DSL ของกองทุนให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก่อนระบบปิดการดำเนินการกู้ยืมในภาคเรียนนี้ค่ะดร.ธนันย้ำว่าการดำเนินการให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาที่กำหนดมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะหากผู้กู้ยืมหรือสถานศึกษาค่ะไม่ส่งข้อมูลภายในเวลาที่กำหนดอาจส่งผลให้ไม่สามารถเบิกจ่ายเงินกองทุนได้ตามแผนจึงขอให้ทุกฝ่ายเร่งตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารและข้อมูลในระบบเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสทางการศึกษาสำหรับปีการศึกษา 2568 นี้ค่ะกยศ.ได้ขยายกรอบเวลาให้กู้ยืมเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับการสนับสนุนมากขึ้นโดยมีผู้ได้รับสิทธิ์กู้ยืมกว่า 800,000 รายทั่วประเทศรวมวงเงินกู้แล้วกว่า 50,000 ล้านบาทรวมวงเงินกู้กว่า 50,000 ล้านบาทค่ะทั้งนี้ค่ะเพื่อช่วยเหลือนักเรียนและนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์รวมถึงสนับสนุนผู้ที่ศึกษาในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศค่ะเช่นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมสุขภาพและการศึกษาทั้งนี้ค่ะวงเงินกู้ดังกล่าวมาจากงบประมาณของภาครัฐร่วมกับเงินทุนหมุนเวียนจากผู้กู้รุ่นพี่ที่ได้รับชำระคืนให้กองทุนซึ่งสะท้อนถึงระบบการช่วยเหลือที่ต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกยศ.ยังยืนยันถึงพันธกิจสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองทั้งในด้านค่าเล่าเรียนค่าครองชีพและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่อให้นักเรียนและนักศึกษาสามารถมุ่งมั่นถึงการเรียนอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายสุดท้ายค่ะกยศ.ขอความร่วมมือจากกองทุนสถานศึกษาและผู้กู้ยืมเงินเร่งดำเนินการทุกขั้นตอนให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นี้เท่านั้นค่ะเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิการกู้ยืมในปีการศึกษานี้พร้อมย้ำด้วยค่ะว่ากองทุนยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่สร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนากำลังคนคุณภาพให้กับประเทศต่อไป ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะมีประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ อาทิเช่น ดีครับ ท่านที่อนุมัติเพราะเด็กบางคนเข้าปีการศึกษาปี 2 เทอม 1 ยังไม่ได้เงินอนุมัติเลยครับ ขอบคุณครับที่เห็นอนาคตของเด็ก ความคิดเห็นต่อมาค่ะบอกว่าไปแสดงยอดหนี้ปัจจุบันของปีนี้ด้วยค่ะ หักไปเนี่ยตัดยอดของปีนี้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวก็ว่าไม่จ่าย แล้วไปเจอเบี้ยปรับ และอีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะบอกว่ากรุณาปรับยอดให้เป็นปัจจุบันด้วยจ้า จ่ายตั้งแต่วันที่ 1 จนวันนี้วันที่ 5 ไม่เห็นจะปรับยอดให้ตามที่บอกเลย 3 วันทำการแล้วจ้ะผ่านมา 4 วันแล้วเนาะแถมดอกเบี้ยขึ้นรายวันอีกเป็นต้นค่ะสุดท้ายค่ะนักเรียนและนักศึกษาที่ได้รับสิทธิ์กู้ยืมจากกยศ.นะคะ อย่าลืมไปตรวจสอบสถานะในระบบ และดำเนินการให้ครบถ้วนทุกขั้นตอนภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์กันนะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วถ้ามีประเด็นไหนน่าสนใจเราจะกลับมาติดตามกันใหม่อีกครั้งค่ะ